สวัสดีครับวันนี้เราก็มาพบกับเนวี่เนวี่รีวิวขนม channel นะครับ ก็วันนี้นะครับเราก็จะมารีวิวคอนเฟกคาราเมลเหมือนเดิมนะครับ ถ้าน้องๆคนไหนนะครับ ไม่เบื่อนะครับ ก็ก็น้องๆก็สั่งมาได้เลยนะครับ
ถุงนี้ถุงใหญ่ถุงเล็กครับ
ถุงนี้ถุงใหญ่ถุงเล็กเลยครับ ผม
ถุงใหญ่หรือเล็กครับ
ถุงใหญ่ครับนี
ราคาเท่าไหร่ครับถุงนี้
่ ราคาหนึ่งร้อยบาทครับผม
อร่อยไหมครับ
อร่อยมากเลยครับ โอ้จะบอกให้ ผมอ่ะเคยกินแล้วครับผม รสชาติอ่ะมันแบบ เออ ผมรู้สึกแบบอร่อยดีแบบเนี้ย ผมก็เลยตัดสินใจกินแทนเนี่ย น้องๆน่ากินไหมครับ
ไหนมีอะไรบ้างครับในนั้น
ก็ ใน
มี
ในนี้มีคาราเมลครับผม
ลูก ลูกเกด
ลูกเกดครับผมนี่ลูกเกด
แคนเบอรี่
แคนเบอรี่ครับผม ก็ถ้าน้องๆคนไหนนะครับ ที่ชอบคลิปของพี่วี่เนี่ย ก็อย่าลืมมาดูย้อน ก็อย่าลืมมาดูคลิปย้อนหลังของของของเนวี่รีวิวขนมนะครับ ถ้าน้องๆคนไหนนะครับ อย่าน้องๆถ้าน้องๆคนไหนนะครับ ที่อยากติดตามผมเนี่ย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ แล้วที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะสำหรับวันนี้ครับผม ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม บ๊ายบายครับ บ๊ายบาย อืม นี่น่าน่ารักไหมครับ